รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับผมโรเซฟทวีจิตในรายการ Bahasa Indonesia รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้บทสนทนาเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในกรุงเทพมหานครกันครับ ไปดูเลยนะครับ ประโยคที่ 1สำหรับวันนี้คือ Permisi Bu, bisa saya tanya di mana pasar yang menarik untuk wisatawan di Bangkok? ต่อไปช้าๆนะครับ Permisi Bu, bisa saya tanya di mana pasar yang menarik untuk wisatawan di Bangkok? มีความหมายว่า ขอโทษครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยได้ไหมครับ ตลาดที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างครับ ประโยคต่อไปครับ Di Bangkok ada banyak pasar, yaitu Pasar Chatuchak, Pasar Pratunam, Pasar Pahurat, dan Pasar Sampeng. ต่อไปช้าๆนะครับ Di Bangkok ada banyak pasar, yaitu Pasar Chatuchak, Pasar Pratunam, Pasar Pahurat, dan Pasar Sampeng. Bapak mau beli apa? ความหมายนะครับ ในกรุงเทพมีอยู่หลายตลาด เช่นตลาดจตุจักร ตลาดประตูน้ำพาหุรัตน์และสำเพ็ง คุณต้องการซื้ออะไร ประโยคต่อไปครับ Saya mau beli pakaian dan mau cari bingkisan atau kenang-kenangan. ต่อไปนะครับช้าๆครับ Saya mau beli pakaian dan mau cari bingkisan atau kenang-kenangan. มีความหมายว่า ผมต้องการซื้อเสื้อผ้าและต้องการหาของฝาก ประโยคต่อไปครับ Untuk keluarga dan teman-teman saya di Indonesia. ต่อไปช้าๆนะครับ Untuk Keluarga dan teman-teman saya di Indonesia มีความหมายว่าสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆของผมที่อินโดนีเซีย ประโยคต่อไปครับ Kalau begitu ada dua tempat di Chatuchak dan di Sampeng ช้าๆนะครับ Kalau begitu ada dua tempat di Chatuchak dan di Sampeng มีความหมายว่าถ้าอย่างนั้นมีสองสถานที่คือที่จตุจักรและที่สำเพ็ง ประโยคต่อไปครับ Di Chatuchak itu pasar yang terbesar, di sana ada semua barang. ต่อไปช้าๆนะครับ จตุจักร itu pasar yang terbesar, di sana ada semua barang มีความหมายว่าที่จตุจักรนั้นใหญ่และมีของทั้งหมดที่ต้องการครับ ประโยคต่อไปนะครับ Atau di Sampeng, di situ murah tapi harus beli kulakan. ประโยคต่อไปนะครับ Atau di Sampeng, di situ murah tapi harus beli kulakan. ต่อไปช้าๆนะครับ Atau di Sampeng, di situ murah tapi harus beli kulakan มีความหมายว่าที่สำเพ็งนั้นราคาถูกแต่ต้องซื้อแบบราคาค่าส่ง ต่อไปมาดูคำศัพท์กันนะครับ คำแรกนะครับ permisi permisi คำนี้แปลว่าขอโทษหรือขออภัยนะครับคำต่อไปครับ bu bu หรือคำว่า ibu ibu คำนี้แปลว่าคุณหรือคุณผู้หญิงก็ได้นะครับคำต่อไปครับ bisa bisa คำนี้แปลว่าสามารถครับคำต่อไปครับ saya saya คำนี้แปลว่าผมหรือแปลว่าฉันก็ได้นะครับคำต่อไปครับ tanya tanya คำนี้แปลว่าถามครับคำต่อไปครับ pasar pasar คำนี้แปลว่าตลาดครับคำต่อไปครับ yang yang คำนี้แปลว่าที่หรือแปลว่าซึ่งก็ได้ครับคำต่อไปครับ menarik menarik คำนี้แปลว่าน่าสนใจครับคำต่อไปครับ untuk untuk คำนี้แปลว่าสำหรับครับคำต่อไปครับ wisatawan wisatawan คำนี้แปลว่านักท่องเที่ยวครับคำต่อไปครับ banyak banyak คำนี้แปลว่ามากคำต่อไปครับ bapak bapak หรือคำว่า pak Pak คำนี้เป็นรูปย่อนะครับ แปลว่าคุณหรือคุณผู้ชายก็ได้ครับ คำต่อไปครับ mau mau คำนี้แปลว่าต้องการ หรือแปลว่าจะก็ได้ครับ คำต่อไปครับ beli beli คำนี้แปลว่าซื้อครับ คำต่อไปครับ pakaian pakaian คำนี้แปลว่าเสื้อผ้า หรือแปลว่าชุดก็ได้ครับ คำต่อไปครับ cari cari คำนี้แปลว่าหาครับ คำต่อไปครับ bingkisan bingkisan คำนี้แปลว่าของขวัญก็ได้ กระเช้าของขวัญก็ได้ครับ คำต่อไปครับ kenang-kenangan kenang-kenangan คำนี้แปลว่าของที่ระลึกนะครับ คำต่อไปครับ keluarga keluarga คำนี้แปลว่าครอบครัวครับ คำต่อไปครับ teman-teman teman-teman คำนี้แปลว่าเพื่อนๆหรือเพื่อนฝูงครับ คำต่อไปครับ tempat tempat คำนี้แปลว่าสถานที่ครับ คำต่อไปครับ terbesar terbesar คำนี้แปลว่าใหญ่ที่สุดครับ คำต่อไปครับ sana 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 แปลว่าโน่นครับ คำต่อไปครับ situ situ แปลว่าที่นั่นครับ คำต่อไปครับ murah murah อันนี้จะมีความหมายว่าราคาถูกครับ คำต่อไปครับ kulakan kulakan คำนี้แปลว่าขายส่งหรือค้าส่งครับ เป็นไงครับ จากคำศัพท์ทั้งหมด เดี๋ยวเราลองไปฝึกฝนกับละครของเรากันครับ
Permisi Bu, bisa saya tanya, di mana pasar yang menarik untuk wisatawan di Bangkok?
Di Bangkok ada banyak pasar, yaitu Pasar Chatuchak, Pasar Pratunam, Pasar Pahurat, dan Pasar Sampeng. Bapak mau beli apa?
Saya mau beli pakaian dan mau cari bingkisan atau kenang-kenangan untuk keluarga dan teman-teman saya di Indonesia.
Kalau begitu, ada dua tempat, di Chatuchak dan di Sampeng. Chatuchak itu pasar yang terbesar. Di sana ada semua barang. Atau di Sampeng, di situ murah, tapi harus beli kulakan.
จากละครที่ผ่านไปวันนี้เราได้ประโยคยาวๆเลยนะครับ ฝึกฝนกันทันไหมครับ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เรามีรายการย้อนหลัง คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ www.etvthai.tv นะครับ รายการของเรานะครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV นะครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมคงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ